เอาแล้วพี่น้องผู้เฒ่ามาเว้าความหลังสู่กันฟังละบาดนี้
ลาอ้ายมาเล่นน้ำแปลกๆกูน่ะ กินข้าว
เออ สมัยตั้งแต่อั่น
สิเว้าเรื่องนี้สิเว้าเรื่องนี้สู่ฟัง
เออ สมัยตั้งแต่ขึ้นพันยาสูบนำกัน
อันนี้บัดนี้ฮอดบัดนี้อันผู้บ่าวเพิ่นน่ะอยากให้ผู้สาว
อืม ๆ
กินแล้วแมวซั่นกูทันได้กินแหมกู
อืม
กูมานี่กูทันได้กินแหมซั่นเด้
อืม
ก็เลยเว้าแทนหมู่ซั่นเด้เดี๋ยวนี้
อืม
ทางหมู่ผัดหิวว่าซั่นติ
หิวพอตายแล้วยังไปตั้งแต่บ่ายสามไปเนาะ
ทางผู้บ่าวผัดอยากอายติ
ตะกี้ยังจริงมีขี่จักรยานซั่นดิ
มันสิว่า ผู้หนึงว่ากินแล้วว่าติผู้หิวหิวบ่แห้งแล้วเด้เมาอีจิกไว้แล้ว
ตะกี้ยังจริง แม่นบ่ เอาแม่วันกับแม่หวานเว้าสู่ฟังคือผมแม่นบ่ตะกี้เป็นบ่าวเป็นสาวคันไปถามเนี่ย
ไปเว้ากันผู้สาวไปบ้านผู้บ่าวเนาะ
เออ
วันนี้อันนี้มันผู้บ่าวมาจากขอเขินกากหลายแหม่ไปหาเข้าเข้าให้ผู้บ่าวสมัยตะกี้มันตักน้ำขันเนาะ
นะ เออ
เอาสวยปนไปร้อยอันขันน้ำเนาะ
เอ้า คือได้เอาถ้วยป่นไปลอยน้ำแหม
อยากอายผู้บ่าว
เขิน
เออ
โอ้ ไปตักไปตักน้ำให้ผู้บ่าวเอาถ้วยป่นไปตัก
มันหลาย ไปร้อยขันน้ำ
เอาไปตักน้ำเนี่ยเขียนมาจะบ่
ไปลอย
ไปไปตักไปไว้แล้ว
ขันใหญ่แหม
เออ ๆ
ขันโหลใหญ่ตักมาพร้อม
เออโอ้ ขันใหญ่
หาลังสาวกันเขามักเขาดอกมะลิดอกหยังหอยได้เนาะแม่เนาะ
โอ้ เออ ๆ
หอมเด้ผู้บ่าวไปเล่นแล้วก็สิมีขันน้อยกับบวยน้อยมาวาง
เอามาตั้งบัดนี้เพิ่นสิมีกระบวยตักบ่พ่อ
แม่หวานก็เลยว่าหลงว่าเอาถ้วยป้นไป
เออ
เขินหลาย
กระบวยคนไปร้อยไปร้อยได้ขันตักมาหรือบ่ครับ
เออ เอาเอา
เอา
คือว่าแม่นว่าแม่นขันน้อย
นัวบ่คัก นัวบ่คักกันยัง
เออถ้วยป่นไปลอยน้ำ อื
นัวบ่คัก
ม
เออแต่สิว่าได้ตะกี้เอายกตัวอย่างตะกี้
นี่เด้นี่
แม่พออัน
เออๆ
แม่วาน
เออ
อันดำหน้าแล้วไปเนาะผู้ไปขึ้นให้ดิ
เออ
แอนว่า เออ ไปหน้าแล้วไปแม่
คันมือบ่หยามันก็บ่เอาได้
บัว
โอ
เนาะ
เรียกที่ค่ะ
๊
เออแม่วันแม่หวาน
ย
อัน
มี
แล้วแล้วไปเนาะแต่ให้แต่หน้าแล้วไปอันบ่ถามเอาก็แล้วแล้วตัวละละแม่นบ่
มือสะอาด
อัน สาวปีอยู่บ่เนาะ
หือ สาวปีก็มีบัด
สาวปีม่อนไปเนาะแม่นบ่
โอ้ เอาถามแม่ อันนี้ถามแม่
เขาต้องถามก่อนเด้ครับอย่าผู้ผู้ไป ผู้พาไปต้องถามก่อนเด้แม่นบ่แม่หวาน
สาวปิ
เออคันแม่คันแม่หวาน
ผู้ใดวะ
เดี๋ยวนี้
เรามักเรามักลูกเขยผู้นี้เราก็สิว่าเอาอีหลาแม่นบ่ไอ้มาเล่นน้ำตลาดอืมเมื่อยปานใดก็มา
เจ้าเกิดว่าท่านบ่
ส่งเกือบ
หรือว่าจะเกิดก่อน
แม่นบ่ บัดที่นี้คันบ่มัก
ข้อยเกิดบ่ทัน
อันเขาเมียไอ้ต้าเขาตกก้าอันยายเมียบ่เขารับเราติปะนี่บ่ได้เรียนดอกมื้อนั้น
เออ คัน คันพ่อกับแม่ว่าจั่งซั้นบ่ได้เล่น
แต่ แต่ว่าปิดทางแล้ว ปิดทางแล้ว
จ้ะ
ปิดทางแล้วเฮา
โอ้
อืม
โอ้
กลับก็สินอนบ่หลับแหล้วเนาะผู้บ่าวก็ดาย
มื้อนี้ก็จังไรเด้บัดที่นี่
เออ
คันคันคันผู้สาวคันผู้บ่มักเด้บัดที่นี่ไปเรียนละไปเรียนสาวปีแล้ววันต่อ
เออ เออ
สาวปีก็สิได้หายาได้เนาะแม่เนาะมีขันโตกเกิดทันอยู่เด้บ่ทันได้เฒ่าดอกแต่ว่าเกิดทันอยู่สิเป็นขันนั่นขันแบงติแม่เนาะมีมีขันไม้สี่เหลี่ยมเขาเจ้าเฮ็ดเองเด้สลักลายอย่างดีพุ่นเด้จุกนี่เป็นยาสูบแม่นบ่จุกนี่เป็นเป็นกระดาษเป็นเป็นนั่น มาใส่วันต่อเป็นจุกเป็นเป็นวางเปิดฟัง
เออตรงบ่ท่านเด้อพ่ออันนี้
อุ้ย
เอ้า คือว่าทันอยู่ซั้นว่างหั้น
บ่ฮอดยุค
บ่ท่านเด้
แต่ว่า
พญา
อันนี้ว่า
หลังมา
พ่อพญาพุ่น
หลังหลัง
อัน
ติพ่อ
มาก็จะ
คือพ่อเว้านี่บ่ท่าน
หลัง มากับฮอนะแม่เนาะหลังมานี่หลังๆมานี่ก็ฮอ
ค่ะบ่ท่านบ่ท่าน เจ้าสิไม่ได้เป็นหยังค่ะของท่านเจ้ากับท่านคือกัน
ข้อยคือสิทัน
เออ
เออ นั่นล่ะคันข่อยท่านเจ้าก็ต้องท่าน
บัดที่นี่
โอ
บัดที่นี่อัน้บ่มักเด้บัดที่นี่
เจ้าก็ว่าไป
ประมาณเกิดพร้อมกัน เออ
ไอเป็นผู้บ่าวนี่บ่มักบ่มักผู้สาวปานใดนั่นเด้อลักยาสูบเขาเด้
โอ
ก็สิบอกฮอน้ดี้ฮอนดี้เขียมตัวนางอยู่ทางหลังเขาเด้อแต่ว่าเขาสิเป็นผู้จีบให้
อืมเสียงเอายาสูบเพิ่นจังซี่บ่
ยาสูบเอ่อไปหยุมหยุมยาสูบเขาแล้วกันปอนขึ้นทางหลัง
อืม
โอ้ย ยาสูบ
อันนั้นเนี่ยก็ร้อยปั๊บใส่ถุงปั๊บเด้
หลักเอา
ละพี่อันยาสูบเพิ่นนั่นล่ะ
เออเออ
ยาสูบเบิดติ
แต่จบเออ
กระปุก กระปุกยาสูบ
จบ
โอ๊ย แต่กี้เขาเจ้าปลูกยาเดะ
แมนหยุดยาเมาความผู้ดี
ปลูก
อู้ยกินเหล้าชีกวนฮักกวนกับบ่เมาบ่ที่มาเมาเมาซิกาเรตกอกเดียวนี่มึงเงยมาเนี่ย
เออ
คือว่าดีเนี่ย
แม่นหยัง แม่นหยังอีก
ภาษาอหย่างหัวคือบางสัน
เออ
อันภาษาไทยเลยภาษาลม
โอ้
เออไปเรียนสาว
ก๊อกเดียวพะนะ
อย่าทาง
กอกเดียวติ
อย่าทางเมืองเลยทางลมเนี่ยมันนี่เมาเด้
อืม
อันนี้เมา ดึกเข้าไปนี่ลมตึงทวนพุ่นละลมทวนพุ่นละ
บ้านสั่นดีกว่า
สูบเข้าไปแล้วก็อึกเลยเด้เนาะแม่บ้านเนาะอึกเข้าไปอุ้ยปลาอู้ยกินเหล้าซีกวดห้ากวดก็บ่เมาบัดที่มาเมามาเมาซิกาเรตกอกเดียว
อืม
เสียงหัว
ซิกาเลตกอกเดียว
โอ
ซิกาเรตอหย่างพ่อช็อกโกแลตอหย่างสิบ่
เออยาสูบดีๆเขาเออยาซิกาเรตเด้อแต่มันจะกินทำแม่บ้านนึกแบ่ง
ฮะ เอาบ่
เอ้า
ฮะ
เจ้าคือสิทำท่าเกิดบ่ทันแท้เดะ
เอาแม่บ้าน สมัยซุปเปอร์นั้นเราบ่จักซิกาเรตติ
บ่หูจักแต่ยาคิดบ่หูจักจักจากซิกาเลตเด้
ซิกาเรตเป็นยาสูบมันนี่แหละยาซิกาเรตเออฝั่งทาง
บ่ ไอ้เข้มจะหูจักอยู่ติ
ฝั่งทางพุ่นก็สิเอิ้นยาซิกาเรตตัว
บ่แหล้วเนาะ ข้อยบ่สูบยาจักเที่ย ข้อยสูบ
ภาษาลาว
ข้อยสูบแต่ชา
ภาษาทางดงก็สิเป็นยาซิกาเรต
เออ
ป้าคันแม่นสมัยหนูมีแล้วหนูยังหัวขวนคักเด้อนี่ซิ
สอนเลยสอนเลยนี่
เอาเลยก็หลงกันเดียวกันนะฝั่งทางนั้นนะอืม
กาเลต อืม เมายาสูบหยังกับซิกาเลตก๊อกเดียวติ
อืม บัดที่มาเหมา
กินยา กินยาจิ กินยาจิ กินยากินเหล้า
บัดที่มาเหมามาเหมาซิกาเรตกอกเดียว
กินกินเหล้า
อิหยังบ่กินเหล้า
กินเหล้าสี่กินเหล้า กินเหล้าสี่กลมห้ากลมก็บ่เมา
กินแล้วซีกวนหักกวนก็บ่เหมา
โอ้ กินเหล้าสี่สี่ขวด
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอากลุ่มมาใส่มันทันสมัยโพด
พี่พี่ มันทันสมัยเดะ กินเหล้าสี่ขวดห้าขวดก็บ่เมา บัดสิเมามาเมาช็อกโกแลต ช็อกโกแลต
ซิกาเรตมาเหมามาเหมาซิกาเรตกอกเดียว
ซิกาเลต
บัดสิเมามาเมาซิกาเลตก๊อกเดียว
เออพันดีๆอันเนี้ยพันดีๆก็
เออพันดีดี
ต่อหยาเข้าไปก็สูบเข้าไป
คันแนว
เออ
ก็
ฮาแนว
คันแนว
จุกอันเนี้ย
หั้นแนวเออ หั้นแนวเออ
เนี่ย
นั่น
ยังก็บอกจุกจุกฮาแนว
มันก็จุกกันอ่ะ
เออ
หั้นแนว
เอาเหมาเนี่ย
โอ๊ย
น้ำเหมานะบ่
เอา เจ้าเว้าดู
เออว่าว่าได้
บ่ สมัยแต่เจ้าเป็นสาว
กินเหล้าซีกลมห้ากลมอหย่างเอออหย่างก่อน
สมัยสมัยแต่เจ้าเป็นสาวส่ำน้อย ว่างหั้นนี่เจ้าคือเว้าหัวเต๋อหัวเตินอยู่ผู้
แล้วที่กวนนักกวนก็บ่
เอา
บ่าว
นี่ก็สิมาถาม
ว่ามาเงินผู้ว่าก็มาเอิ่นพ่อกับแม่แหละเนาะ
มาเอิ่นก่อนเด้
ทันอยู่ติเดี๋ยวนี้
ฮะ
เจ้าก็ทันแม่นบ่
ท่านท่านท่านช่วงอัน
นุ่งผ้าสลงเด้บ่ค่อยมักนุ่งผ้าสลงเด้
แต่ว่าบ่มีเด้อันอันคือพ่อเว้าอันบ่ทันได้อีหยัง
โอ้บ่ อั่นพระ
กระโตกยาอีหยังอัน
นุ่งผ้าสลงยาม
กระโตก
บ่ทัน
มื้อแลงนัดกันเด้
โอ
ที่สี่แยก้เดินคุ้มบาท
อันนี้เว้าพญาไปพ่อนี่ยุคนี้
บ่ อั่น อั่น
บ่บ่ได้เว้าแล้ว
อันเล่นสี่แยกนั่นข้อยเกิดทันอยู่
เออตายไปแล้ว
อืม
อั่นไปเล่นสี่แยกน่ะข้อยเกิดทันอยู่
แต่ว่าข่อยนี่สิเป็นนิสัยอย่างหนึ่งคือข่อยสิเป็นผู้ขึ้นหมู่แล้วข่อยสิมีพ
ทันอยู่
เจ้าเกิดว่านี่เจ้าท่านอยู่บ่
ยงพญาเว้าแน่ เออ
โอ้ย
เว้าแน่บัดนี้เว้า
เกิด
แต่ว่าเว้าอยู่นี่เว้าอยู่นี่บ่ได้บ่ได้มาเล่นแม่จริงเด้
บ่น่าทัน เจ้าบ่น่าทันนี่ขอเบิ่งหน้าเจ้าแล้ว
ไปเรียนพาหมู่ไปเรียนอยู่บ้าน
อีหลีข้อยบ่ทัน เราก็ยังน้อยน้อยอยู่
คือไปเว้าแทนหมู่ก่อน
อันนี้เกิดบ่ทันดอก
ไปเปรยแทนหมู่จั่งซี้บ่พ่อ
เขาเอิ้นไปขึ้นสาว
ไปขึ้นสาวคือเว้าก่อน
เออ แม่นอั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 นออดดีมักสาวมักสาวนี่
สมมุติว่า ซุ ครับ แล้วพ่อพาไป แล้วพ่อ
ต้องพาไปตัวสิไปเอง
ผมอยากอายผมบ่กล้าเว้าก่อนพ่อเป็นคนเว้าก่อนจั่งซี้บ่
จังไดก็สร้างไปบ่ได้
โอ้
บ่ฮู้ล่ะเจ้าสิไปผู้เดียวเป็นไปบ่ได้แม่นบ่แม่หวาน
เออนั่นแหละ หั้นแหล้ว
เออมักผู้เดียวไปบ่ได้ต้องให้หมู่พาไป
ต้องหมู่พาไป
ไปผู้เดียวบ่ได้ หั้นแหล้ว
อ้ายต้องเอิ้นผมไปนำเด้ออ้ายหั้นแนว
ไปนำกัน
บ่ได้เรียนคือซุมื้อนี้ดอก
ไปนำกัน ไปนำกันสองคน
พ่อเชื่อบ่ไอ้เขมสิไปคุยสาว
เออ
ผมอยากไปนำเลาบ่ให้ไปนำ
เอ้า
สิว่าหยังเงินอันซ้ำได้อันซ้ำได้สาวผู้สาวนี่แต่ซ้ำไปนั่งใกล้ผู้สาวก็บ่แฮงแล้ว
เออเอ้
โอ้ย
ย
ไปนั่งเบิ่งหมอลำในซอดแกงนี่
เทิงสอดแจ้ง
บ่ได้สาวเขาแล้ว
เออ บ่ได้เงินซาวน่ะแม่นบ่
อืม
แม่นครับ
ตะกี้พอเฒ่าแม่เฒ่าให้พร้อมเด้
คุมื้อนี้
เด้
ครับผม
ไปไสเขาบ่ไปสามสี่คนเขาไปสองคน
แต่ว่านั่นแหล้ว
โทรศัพท์เขาก็บ่คุยให้รู้ยิน
นั่นแหล้ว
แม่นคุยกันเขาก็พิมพ์คุยเอา
ลงปั๊บเขาจะบอกเลยหยุด
แม่นครับ
อืม
ไปอั่นพาไปขึ้นสาวแน่นะสาวนั้นสาวนี่
อือ นั่นแต่กี้
อื
เออคันมองได้ค่อยค่อยบ่มักกันสาวนี้เขาสิแกล้งเขาก็ก็รักอย่าสูบแล้ว
ม
อื้อฮือ
อืม
ปอนทางหลังอะละสาวปีเพราะว่าผู้
อืม
นี่
บ่าวเขาบ่กล้าบอกอยู่แล้ว
อืม
อย่าสูบหมดแน่นอน
ยาสูบเบิดแล้วล่ะ
นางไวไว
ใส่ล่ามใส่ล่ามใส่ตัวซอยบ่พ่อใส่หมูฮูอยู่มานำมึงสิบ่
อา หั้นแหล้ว
ไหน
นั่นแหล้ว
บ่ไม่
เอาเว้าไปว่ามากันฝากกันผู้บ่าวฮอดดีนะเด้อหมู่ไอเสียเดี๋ยวฮอดเวลาเมียไอสิมาหับมันดอกฝากเบิ่ง
อืม
อืม
แยงเด้อ
คุยสาวเด้อบาดนี้สมัยนั้นสมมุติสมมุติ
ไปเลย วันนี้ก็ลงมาปั๊บเพิ่นก็สิถามเด้
ผมน่ะบ่
เออเออ
นั่งบิดตั่วเนาะ
เออ
อายเดะ
นั่งดี
อีหลี
นั่งบ่บ่ปากก็
นั่งบิด
อีหลีเบิ่ง
สินั่งเพราะว่า
เบิ่งสภาพแล้วผู้บ่าวนี่นั่งบิด
เออ
ผู้สาวนี่คือสิบ่บิดดอกคือ
เพราะว่าเป็นหยังว่าที่ผู้นี้สิขึ้นมาสิเว้าสาวนั้นสาวนี้ก็บ่ได้เด้ผู้ข่อยบ่ได้มักนำนี่ข่อยสิเว้าสาวปีเป็นไหนแล้วเวียกแล้วงานไปเนาะ
เพราะว่าผู้มักยังได้ก็บ่กล้าเว้าค่าอาย
บ่บ่ปากอันนี้บ่เว้ากันดอก
เขินเขินเดะ
เออ
แต่ว่าสายตาก็สิไปพุ่นละมันเถอะ
เขิน แต่แต่กันคะแนนผู้สาวเผลอก็สิ
เออเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งกันอยู่บ่ต้องห่วงเขาดอกแต่ว่าข่อยสิเป็นคนโพโลเพเลเออมักแฮงดีเดี๋ยวนี้ต้องได้มาหาแม่ล่ะเดี๋ยวนี้เห็นดิ
อา อืม
เออ
เอาลองดู ลองเว้าดู ลองจีบ ลองจีบสาวปิดู
นะ
อันก่อนล่ะเนาะ อัน
เออ อัน อัน หั้นแหล้ว
ผู้สาวหั้นแนว
หั้น เออ
กับแม่ติงบ่ได้จีบกัน
หั้นแนว
เป็นไงพ่อเขาบ่ได้กิน
อธิบาย
เอาโลดบอกใช่ไหมว่าร้านสิบอก
ว่าแม่ติงมันสมัยใหม่แม่นล่ะเด้
โอ้ไม่มาเลยมันเนี่ย
ข่อยนี่ว่าอยู่นี่ข่อยเป็นพาเขาไปเรียนซื่อๆข่อยบ่เคยมีผู้สาวกันนี่ข่อยเป็นสายโสดบริสุทธิ์เด้
อืม
อื
แต่ว่าข่อยเป็นคนมึนปากเป็นคนเว้าจังซี่ล่ะ
ม อันเนี้ยมันอืมมันจะ
บัดทีนี้อั่นนี่แต่ขนาดเว้าซำนี้แม่วันยังบ่หาข้าวมาสู่กินมันแต่ขนาดเว้าเรื่องนี้สู่ฟัง
เออเออเออ อัน โอ้ อันเว้าอยู่นี่หิวข้าว โอ้ แม่วัน
ไปเรียนสาว
เพิ่นเว้าความเก่าสู่ฟังซื่อซื่อว่าไปเล่นสาวแล้วหิวข้าว โอ้ยเนาะ
ป๊าดโธ่ผู้ใดอะ
แม่ต้องฟังให้สอดด้วยความในเด้นี่
เออ
ความในใจมาไขกลาง
หั้นแห ล้วหั้นแหล้ว
บัดทีนี้ก็สิเว้า
ได้
หั้นแนว
ยกตัวอย่างเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นมันต่อเออ
เออ เออนั่นนั่น
สาวปี
เขา
สาวปี
ก็ทอดปลาก็สิทอดปลา
ว่าฮอดดี มักเจ้าแฮงแฮงนี่ล่ะแต่ว่าบ่กล้าเว้า
อืม เออ เอาให้ฮอดดีมักเจ้าแรงแรงแต่บ่กล้าเว้า
เว้าซุมื้อซุมื้ออีสุกอีเสียนอยู่มื้อใดก็อยากให้อ้ายพามา มันจะได้ละคนฮักคนมักกันเนาะล่ะเนาะ
เออ อืม
ท่านั้นก็มีแต่จ้าแต่จ้า
อืม
แต่อยู่ไปอยู่มาก็ได้ห่อยาแล้วพันอุ้มรุมไปแล้วไอ้บ่าวซุมพาขึ้น
ซุม
ไปเขมเฮาลงเฮียนเถอะ
เออ ให้ผู้บ่าวเขาอยู่บัด
ฝากฝากฮอดดีในได้อล่ะเด้อ
อืม
อืมก็
นั่น ลำบัดหล้านางเอยนี่
มันหักอีหลีเด้
โอ้ยลำบัด
บัดที่นี่หมู่ข่อยไปหมู่ข่อยไปแกล้งเด้บัดที่นี่แกล้งหยังบ่ไป
อืม
เออ
ทำทาดิหัว
ลงเฮียนกองแรงกองแรงเลยรีอยู่ตาราง
จวบ
อืม
จอบเขาเล่นกัน
อันนี้เรียนสาว
สมัยแต่กี้เนาะมันบ่มี
อืม
เรียนสาวว่าเปลี่ยน
เทคโนโลยีเนาะ
จนฮอดเที่ยงคืนก็บ่ได้ยินเสียงผู้บ่าวผู้สาวเว้ากันจักเที่ย
อืม
ยังแนมหน้ากันอยู่หั่นล่ะติ
จักเป็นหยังแล้วทั้งเฮียนท่านโดนได้ยินขึ้นว่าว่าติสาวปีตกกาได้จักตาละล่ะ
อืมนั่งโดนๆติ
เออดังโดนๆกินข้าวแลงไปเนาะ
อั่นผู้
ได้กล้าจักตาละล่ะ
อั่นผู้บ่เฒ่ากับแม่เฒ่าก็สินอนฟังอยู่เนาะ
ฟังตัว
นอนฟังแล้วเนาะ
เออจอบลูกสาวเด้
เขาเจ้าต้องจอบอยู่แล้วล่ะ
ต้องถามแม่หวานเพราะแม่หวานเป็นแม่ครับ
แม่เราต้องดูมาดีนะ
จอบอยู่แล้วล่ะเนาะสมัยแต่เก่า
มาที่นี่
เออเอาๆ
เออ ได้ตาเดียวเท่าละอ้ายว่าที
อืม
เงียบมัน
เสียงติ
ผู้จักบอกเขามาเงียบอ่ะ
บ่ครับ
มันหน่อยไหม
โอ้
เงียบมัน เสียงผู้ชายว่า
อืม แม่น
เออ
แงดติ
อืม
คือน้อยคักแท้
ไอ้ว่าซุ้มทั้งล่างเนี่ยซักใส่ขี้ดินอยู่ว่าเถอะ
หัวแรงก็บ่ได้ย้านเขาเจ้าได้ยินติ
โอ๊ตหัวมาสั่นตีข้างล่าง
อืม
คือได้หน่อยแท้แม้ความหมายแต่ว่าภาษาบ้านข่อยสิเว้ากันเงียดเงียดคือหน่อยแท้อะนะ
โอ้ บ้านผมบัดอี
เอออยู่บ้านข่อย
อี คือน้อยแท้
เงียดคือหน่อยแท้อืม
เออเออ เออเอา
ทางบ้านข่อยสิว่า
ความเก่าความหลัง
เอ้า
สมัยพ่อยุทธแต่อายุยังสิบห้าสิบหกสมัยอั่น
ยังเป็นวัยรุ่นสิบห้าสิบหก
แม่ปิยาภรณ์อายุสิบสี่สิบห้า
ห้างเจ้าก็ได้เว้าเด้ห้างเจ้าก็ได้เว้าพ่อแม่เนี่ยสิเว้าว่าหยังไง
เออ เพิ่น จัด
เฮ้ยเด็กน้อยมื้อนี้จักมากวนเขาหยังดอกซะเด้
เออ
เออ
มันบ่ทันได้ใหญ่เนาะ
อืม
แต่ว่ามึนอยู่ไป
สมัยสมัยเอาถ้วยป่นลอยน้ำ
แม่หวาน
เออ แม่หวานเอาถ้วยป่นลอยน้ำนะครับ เอาลำเพลินใส่แหมหล้านางเอย
โอ้ย ขันขันมักผู้สาวสิแต่งขันน้ำมาดีๆดอก
อืม นั่น
ใส่ดอกไม้ดอกไหลพร้อมพอนัดผู้สาวก่อนเด้สาวปีมื้อแลงงานผู้บ่าวสิมาเล่นน้ำเด้อไผละอ้ายเออผู้บ่าวเท่านั้นแหละสิพา
อืม
เอาดอกดอกคูณใส่เอาแป้ง
มาดอก แล้ว
ด
ดอกมะลิเนาะเนาะดอกคุ้มกับฉิวตัวเนาะ
เออเออ
เออบ่แล้ว
ใช้แป้งพร้อมติเดี๋ยวนี้
เอ้าบ่เห็นติเขาเจ้าสรงน้ำพระ
โอ
เอามากินนะบ่
้
เอามาสิ
สงปฏิไปก็สง
โอ๊ย สมัยใหม่ สมัยแต่กี้ถ้วยป่นลอยน้ำ
อืม
แม่น
สมัยฮอดดี้ดอกคูณกับแป้งเทใส่น้ำมาให้ผู้บ่าวกินเลย
เขาก็สูงตัวนั้นน่ะ
เออ เอา
อืม
โอ้ แม่ใหญ่ปีเลาคิดนำบ่ทัน ถ้าเลาคิดนำทันเลาหัวเหี่ยวเหี่ยแล้วป่านนี้
ตะกี้สิไปเดินคุ้มบาทเขมเอ้ยเขมฮอตดี้มาแล้วเขาไปเรียนสาวเนาะเรียนสาวปีอยู่คุ้มวัดพุ่นคุ้มทางวัดพุ่น
เออ
นัดพ่อกันนะห้องมาแรง
เออ
เอาเจ้าหัวให้ข้อยแหน่
พ่อกันอยู่เดิน
บ่เลี้ยวเขาบ่จากหัวเนาะ
เอาหัวให้แหน่
มาบัดที่นี่
เออ
ลุงพัทลุงเด้
ข้อยสิถ่ายเอาท่าหัวนี่
บ่เจ้าสิแกล้งข่อย
พาสลงลงพาสลงลงแข้งปั๊บนี่พันคอพุ่นเด้
บ่เขาบ่หัวข่อยอดไว้เด้ค่ะ
พ่อ
หืม
เว้าหม้องกอกยาดู
บ่เจ้าหัวแล้วพ่อเราสิหลอกเอาหนูไปเฮ็ดหน้าปกเฮ็ดทุเรศทุเรศขึ้นหน้าปกเรา
บ่บ่อั่นกินเหล้ากินเหล้าสองขวดสามขวดน่ะพ่อ
อืม
เหล้าสองเหล้าสองขวด
สี่ขวดห้าขวด
เหล้าอิหยังเกาะ
อืม
กินเหล้าสี่ขวดห้าขวดก็บ่เมา
เออเออ
อืม
ก็ซื้อมาเหมามาเหมาซิกาแรตกอกเดียว
ยกมือปีไหน
บ่
ข้อยสิถ่ายรูป
บ่ บ่
แคบเอาตัวแคบเอาเที่ยวนั้นเที่ยวแล้ว
มันแคปบ่ทันตอนตอนนั้นถ่ายบ่ทัน
แต่กี้ยาสูบนี่ยาสูบตั้งแต่ยังได้รักยาสูบผู้
บ่
เออ
สาวสิซอยเองเด้
เออ
อืม
ว่าบ่ลูกสาวยันใดมีลูกสาวเนี่ยเขาเจ้าสิซอยยาสูบเด้
เออ
เอาเขียงมาซอยบ่พอ
ซิกาเรต ซิกาเรต
แม่นมันสิเป็นเขียงมันสิเป็นหลักๆขึ้นแม่นบ่มันสิเป็นขาตั้งคือเก้าอี้
โอ้เออ
เออ
นั่ง
ๆๆ
เออสอด
แม่นบ่
ๆๆ
ออกมาสอดออกมา
แล้วก็สิเป็นหูแม่นบ่
ๆเออ แม่นๆ
เออหูแล้วก็
ๆๆๆ อือ
ไว้มีดจนว่าเหลือส่ำนี้พุ่นแหล้วเนาะเหลือส่ำนี้ก็มีมีดห่าลางคนมีด
อืม
เออ
ซอยยา
มีไสยา
เรือนใดสิซอยงามพู้นเด้
อืม
เป็นเส้นเป็นเส้น
อืมเป็น
เส้น
ดี
เส้นเป็นเส้นต้องปลูก
เส้นงามเฮียนเลยสิซอยเส้น
ยาเมา
ยา
งาม
กรีด
เองเด้เนาะ
ยาเมา
ยาบ่กรีดตะกี้เนาะ
อือ เอาหัวเถาะมันสิบสามนาทีแล้ว
แม่น
เอาแล้วแต่เจ้าเลี้ยวเขาบ่อยากหัว
กินเหล้าสี่ขวดห้าขวดก็บ่เมา บัดสิเมา
อืม
เมาซิกาเรตก๊อกเดียว
บ่
เอาล้ำบ่แม่จะไปสิล้ำหั่นน่ะสิเมียนี่จักหน่อย
บ่
ป๊าดเจ้าคือผู้
เบิดแล้ว
ผู้งามแท้มื้อนี้
อืม
อีหลี
เออ
มีของผู้ใดเนาะก่อนลำนี่เนาะของคนจะผมนึง
เอาจักหน่อยแหน่
โว้ยสูได้บาดนี่เออนั่นล่ะให้เอาเจะคล้าของนั่นล่ะเจะคล้าของหัวแล้ว
บ่อั่น เว้าความเก่าความหลังมันมีแต่แนวมันมีแต่แนวนั่นตั่ว
ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ตัวเลาหัวเลาบ่หัวดอก เดี๋ยวเลาต้องเผลอข้อยสิถ่ายไว้นี่ล่ะ
เฮ็ดให้เราบ่เฒ่า
เอ้า
เราก็อย่าเว้าไปฮอด40 50ปีข้อยก็บ่ทันได้เฒ่าฮอดเดะข้อยก็ฮอด3 30 40 หย่อนๆนี่เดะบ่ได้เฒ่า
โอ้ เออได้แล้ว ได้แล้ว
เปียกคลิปแบบนี้มาไทยหันแต่แตกกระดอกกระเดียหลายนาทีแท้
ก็สร้างแล้วก็เดี๋ยว
สิบห้านาทีจะได้หายไปยังอีก
ก็จะเอาเจ้าหัวแหม
เออ
ซิกาเรตก๊อกเดียว
หัวเลยวะเนี่ยเจอจิกเล็กคนเดียว
เราเอาจากควงแล้วหัวเหลวเราเป็นบ้า
เอาขอบคุณพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงสิเป็นก่อนนอนแล้วล่ะพี่น้อง ว่าสิเอายี่สิบคลิปแข่งกันไทคือสิบ่ไหวดอก
เตรียมมองไหน
เอ้า ขอบคุณครับฝากกดแชร์
ลง ลงก็บ่ได้
กดไลก์กด Subscribe กด
อิหยัง
ตอนเราถ่ายที่แรกผมบ่ได้บอกเราว่าเขาจะเปิดเพลงลิขสิทธิ์
ติดตามครับพี่น้อง นะครับฝากกดแชร์กดไลก์ติดตามทุก ๆ ช่องของ อั่น ทีมงานลำเพลิน OFFiCIAL เราครับพี่น้อง
เตรียมติดแดงรถ
นะครับ
ฝากช่องน้อยๆ
คิดเจ้า
อา
ในเด้อยงยุทธลำเพลิน Official ไว้
อื
ต้องหน่อยๆ
นำแหน่
ม
พุ่นนะ
ฮอดดี้ลำเพลิน Official ครับ
ช่องน้อยน้อยพะนะ
โอ้ยหน่อย
ผม
ช่องน้อยน้อยจั่งใดเว้าพื้นคนแต่ละเทื่อคนเบิ่งเป็นแสน
เออ เอออีเด้
มีจดหมายส่งให้ฮอดบ้านบ่เนาะ
เออ นั่น
ว่าแตะปักขึ้นติว่าแต่พอสามนาทีอยู่สามพันติ
เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้องครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวจั่งสิขึ้นคลิปใหม่ดอก ถ้าเบิ่งแม่ใหญ่ปิเลาสิพาเฮ็ดหยังครับ
บอฮีเตอร์
สวัสดีครับ
คลิปสุดท้ายอำลาผ้าจาก
มันนั่นตัวเว้าความเก่า